บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกว่า 600,000 รายชื่อจ่อตกหล่นไม่ได้รับเงินเยียวยาสักบาทสวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้ผมก็มีข่าวสารความคืบหน้าสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 3,000 บาทที่มีข่าวออกมาว่ามี 600,000 รายชื่อจ่อตกหล่นยังไม่รับเงินเยียวยาสักบาทคาดรายชื่อไปค้างอยู่ในโครงการเราไม่ทิ้งกัน AI ตรวจสอบแล้วจึงไม่ผ่านครับผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 1,140,000 คนที่ยังไม่เคยได้รับการช่วยเหลือเยียวยามาตรการโควิดจากมาตรการอื่นของรัฐบาลมาก่อนเพิ่งได้รับโอนเงินเยียวยาล็อตเก็บตกไปรายละ 3,000 บาทไปเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 63 ที่ผ่านมาครับซึ่งคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาโควิด -19 ล็อตเก็บตกสำหรับผู้มีบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 3,000 บาทจะต้องเป็นผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่เข้าข่ายดังต่อไปนี้ครับ 1. ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ของสำนักงานประกันสังคมโดยผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ก็คือลูกจ้างผู้ทำงานให้กับนายจ้างที่อยู่ในสถานประกอบการหรือเป็นพนักงานบริษัทเอกชนนั่นเองครับ 2. ต้องไม่ได้เป็นเจ้าที่ในหน่วยงานของรัฐ 3. ต้องไม่เคยได้รับเงินเยียวยาโควิด -19 จากโครงการอื่นๆของรัฐบาลได้แก่โครงการเราไม่ทิ้งกันที่ช่วยเหลือผู้ประกอบอาชีพอิสระจำนวน 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนรวมแล้ว 15,000 บาทซึ่งปัจจุบันจ่ายเงินครบหมดแล้ว 2. โครงการเยียวยาเกษตรกรจำนวน 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนรวมแล้ว 15,000 บาทซึ่งปัจจุบันกำลังจะจ่ายเงินเยียวยางวดที่ 3 หรืองวดสุดท้ายในช่วงระหว่างวันที่ 15 ถึง 22 กรกฎาคม 63 นี้ครับและ 3. โครงการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มได้แก่กลุ่มเด็กที่ได้สิทธิ์โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและกลุ่มคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการซึ่งกลุ่มเปราะบางทั้ง 3 กลุ่มนี้กำลังจะได้รับเงินเยียวยา 1,000 บาทรวม 3 เดือนรวมแล้วได้รับ 3,000 บาทรวดเดียวภายในเดือนกรกฎาคม 63 นี้ครับซึ่งมีกำหนดการว่าจะมีการโอนเงินให้กับกลุ่มเปราะบางภายในวันที่ 20 กรกฎาคม 63 นี้ครับสำหรับผู้ถือบัตรคนจนแต่ไม่ได้เงินเยียวยามีหลายคนเลยครับซึ่งผู้ถือบัตรคนจนจำนวนหนึ่งเชื่อว่าตนเองมีคุณสมบัติครบถ้วนตามโครงการเยียวยาล็อตเก็บตกแต่กลับไม่ได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาทดังกล่าวและไม่ได้รับเงินจากโครงการอะไรเลยทางผู้สื่อข่าวจะได้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าวกับกระทรวงการคลังซึ่งมีการชี้แจงว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนมีจำนวน 13 ล้าน9แสนคนทั่วประเทศโดยผู้ถือบัตรที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาในปัจจุบันมีดังนี้ครับ 1. มีจำนวนผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจนและได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจำนวน1ล้าน5แสนคน และมีผู้พิการที่ถือบัตรคนจนและมีบัตรประจำตัวคนพิการด้วยจำนวน 6,300,000 คนรวมจำนวน 2,130,000 คนสาเหตุที่กลุ่มนี้ยังไม่ได้เงินเยียวยาเพราะผู้สูงอายุและผู้พิการที่ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะถูกจัดอยู่ในโครงการเยียวยากลุ่มเปราะบางของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับซึ่งกำลังจะได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาทเท่ากันภายในเดือนกรกฎาคมนี้จึงขอให้กลุ่มนี้รอก่อนได้เงินแน่นอนครับ 2. กลุ่มผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ของสำนักงานประกันสังคมมีจำนวน 840,000 คนครับสาเหตุที่กลุ่มนี้ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาเนื่องจากไม่มีโครงการจ่ายเงินเยียวยาให้กับคนกลุ่มนี้ครับ 3. กลุ่มข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐมีจำนวน 17,000 คนสาเหตุที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาเพราะไม่มีโครงการจ่ายเงินเยียวยาให้กับกลุ่มนี้ครับและ 4. กลุ่มผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์ใดๆมีจำนวน 600,000 คนสาเหตุที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาอาจเกิดจากผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นผู้ลงทะเบียนในโครงการเราไม่ทิ้งกันก่อนหน้านี้แต่ไม่ผ่านเกณฑ์หรือสละสิทธิ์หรือยื่นอุทธรณ์อยู่จึงทำให้มี 600,000 รายชื่อไปตกค้างอยู่ในโครงการเราไม่ทิ้งกันและไม่ได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาทล็อตเก็บตกเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 63 ที่ผ่านมาครับซึ่งอย่างไรก็ตามสาเหตุดังกล่าวเป็นเพียงการคาดการคาดเดาเท่านั้นครับเพราะต้องรอความชัดเจนจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.อีกครั้งว่าทำไมจึงมีรายชื่อถึง 600,000 รายชื่อที่ไม่เข้าเกณฑ์การเยียวยาใดๆถ้าไม่ผ่านเกณฑ์โครงการเราไม่ทิ้งกันก็จะไม่ผ่านโครงการเยียวยาล็อตเก็บตก 3,000 บาทเพราะ AI จะรันออโต้ให้ไม่ผ่านแต่แรกเป็นไปได้ว่ารายชื่อค้างอยู่ในระบบโครงการเราไม่ทิ้งกันซึ่งเรื่องนี้ต้องรอความชัดเจนจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังอีกทีซึ่งทำหน้าที่คัดกรองรายชื่อผู้ได้รับเงินเยียวยาครับเงิน 3,000 บาทไม่เข้าโทรเช็คสาเหตุได้ที่นี่ครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาทสามารถตรวจสอบความชัดเจนกับทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังทางเบอร์โทรศัพท์ 02-273-9020 โดยสสค.หรือสำนักงานเศรษฐกิจการคลังจะมีรายละเอียดของผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ละคนอย่างชัดเจนว่าสาเหตุใดจึงยังไม่ได้รับเงินเยียวยาทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าล่าสุดมีผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนหนึ่งที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาทได้เดินทางไปยังกระทรวงการคลังเพื่อสอบถามเรื่องดังกล่าวด้วยตัวเองครับนอกจากนี้มีประชาชนจำนวนมากโทรศัพท์ไปสอบถามความชัดเจนกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้หรือไม่มีผู้รับโทรศัพท์ดังนั้นจึงต้องรอทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือทางสสค.
ออกมาชี้แจงว่ามีความชัดเจนในประเด็นเรื่องนี้อย่างไรต่อไปครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าที่น่าเห็นใจมากๆสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือในโครงการใดๆเลย และยังไม่ได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาทนี้ด้วย ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าที่ชัดเจนเป็นอย่างไร ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ